สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway นำเพื่อนๆมากราบพระอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่วัดอำนาจ วัดอำนาจนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ การเดินทางไปที่วัดอำนาจ ก็เดินทางตามถนนหมายเลข 212 นะครับ ห่างจากตัวเมืองอำนาจเจริญประมาณ 20 กิโลเมตรครับ วัดอำนาจก็มีประวัติ การก่อสร้างที่ยาวนานครับภายในอุโบสถ มีพระประธานที่ชื่อว่าพลิตลือชัย เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติของพลิตลือชัยให้ฟังในลำดับต่อไปนะครับ แล้วก็ทางด้าน วัดนั้นได้สร้างถ้ำสิรินาคา ไว้ด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนั้นก็เป็นถ้ำพญานาคด้านหลังตรงนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้พาไปรับชมนะครับคลิปนี้พามารับชมอุโบสถแล้วก็ มากราบพระฤทธิ์ลือชัยนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีถ้ำพญานาคอยู่ด้วยนะครับ เพื่อนๆถ้า เกิดว่ากราบพระเสร็จแล้วก็เข้ามาเที่ยวมาขอพร ที่ ถ้ำกันได้นะครับ
ประวัตินะครับวัดแห่งนี้นั้นคาดว่าตั้งพร้อมกับ บ้านคอใหญ่ก่อนตั้งเป็นเมืองอำนาจเมื่อปีพ.ศ. 2401 นะครับ ขึ้นต่อแขวงเขมราช
เมืองอำนาจเจริญนะครับก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2393 โดยท้าวอุปชาเจ้าเมืองจำหาร ปัจจุบันนั้นอยู่ที่แขวงสวนเขต ประเทศสปป.ลาวนะครับ ได้อพยพครอบครัวเข้ามาพึ่ง พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้า เจ้าอยู่หัวครับ มีบ้านคอใหญ่ก็คือบ้านอำนาจเจริญตำบลอำนาจ อยู่ในเขตการปกครองของนครเขมราช ปัจจุบันคืออำเภอเขมราชนะครับและที่ตั้งบ้านขอใหญ่ในอดีตก็คือวัดอำนาจในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากบริเวณที่ตั้งวัดอำนาจเป็นชุมชนโบราณครับ เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าปู่และเป็นที่ตั้งเมืองอำนาจเจริญมาก่อนนะครับ จึงมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์มากมายนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในลำดับต่อไปครับ ลำดับนี้เราเข้าไปรับชมพลิตลือชัยนะครับ แล้วก็ฟังประวัติของพลิตลือชัยว่า ประวัติการสร้างนั้นสร้างเมื่อไหร่ มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ ทางเข้านี่ก็ปั้นพญานาคไว้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าพญานาค เป็นสัตว์ที่ปกป้องรักษา พระพุทธศาสนามาแต่สมัยโบราณกาลนะครับ ก็คอยปกป้องพลิตลือชัยไว้นะครับ ตอนนี้จะเดินเข้าไปกราบพลิตลือชัย พร้อมกับเล่าประวัติให้เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมได้รับฟังด้วยนะครับ พลิตลือชัยหรือพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะครับ เป็นพระประธานในอุโบสถวัดอำนาจ องค์พระก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทองทั้งองค์ ปางมารวิชัยนะครับ มีพุทธศิลป์แบบล้านช้าง เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก นามของพระพุทธรูปองค์นี้ มาจากการที่เจ้าเมืององค์ก่อนนะครับ ได้มีการสักการะขอพรพระเจ้าใหญ่ลือชัยก่อนออกไปรบศึกฮ้อ จึงทำให้ได้รับชัยชนะกลับมาครับ จากนั้นจึงขนานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระเจ้าใหญ่ลือชัย หรือพระฤทธิ์ ลือชัยครับ รอบองค์พระอุโบสถ ก็จะมีพญานาคนะครับอยู่ทั้ง4ทิศ ผนังพระอุโบสถครับ มีภาพแกะสลักไม้ที่สวยงาม นะครับดูสวยงามแล้วก็ดูมีมนต์ขลังนะครับ เป็นอย่างมากด้านหลังก็มีพญานาคนะครับเป็นภาพวาดเป็นภาพแกะสลักของพญานาคอยู่ด้านหลังพระฤทธิ์ลือชัยครับ ภายในอุโบสถก็ มีความสะอาดสงบมากๆเลยนะครับ วันที่ไปนั้นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ ประวัติการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะครับไม่ปรากฏแน่ชัดว่าสร้างในสมัยใด แต่มีการจัดทำหนังสือประวัติอำเภอลืออำนาจครั้งฉลองเมืองมีการบันทึกไว้ว่าพระเจ้าใหญ่ลือชัยสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2358 ถึงพ.ศ. 2404 โดยหลวงพระครูบัณฑิตและหมื่นชาโนชิตเป็นผู้ริเริ่มการก่อสร้าง ก่อนสร้างพระประธานนะครับได้เกิดนิมิตกับหลวงพ่อพระครูบัณฑิต ว่าจะทำพิธีหล่อ หรือเหลา หรือเอาโรด ท่านพระครูจึงถามถึงคำแปลของคำว่าหล่อเหลา และคำว่าโลดในนิมิต จึงมีคนตอบว่าหล่อแปลว่าลือชัย เหลาแปลว่าเทพนิมิต และคำว่าโลดนะครับแปลว่าสว่างแจ่มใส ลือชา โด่งดังไปทั่วสารทิศ เมื่อพระครูมาเล่าถึงนิมิตให้ชาวบ้านฟังนะครับชาวบ้านจึงเชื่อว่า พระใหญ่ลือชัยองค์นี้มีความเกี่ยวเนื่องกับพระเหลาเทพนิมิต ที่อยู่ที่อำเภอพนานะครับและพระโรจน์ที่อยู่ที่อำเภอม่วง30นะครับ และนี่ก็คือด้านนอก อุโบสถนะครับมีพญานาค อยู่ทั้ง4ทิศแล้วก็วันนี้เมฆ ด้านบนก็สวยมากเลยนะครับลมพัดเย็นสบาย อากาศวันนี้ไม่ร้อนนะครับทำให้ถ่ายคลิปได้แบบสบายๆเลยครับ ส่วนเรื่องที่ติดค้างไว้นะครับถึงความศักดิ์สิทธิ์ ของพระฤทธิ์ลือชัยนะครับเนื่องจากบริเวณที่ตั้งวัดอำนาจเป็นชุมชนโบราณครับเป็นที่ตั้งศาลเจ้าปู่และเป็นที่ตั้งเมืองอำนาจเจริญมาก่อน จึงมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์มากมายครับเช่นเรื่อง ผีจ้างหมอลำนะครับ บอกว่า คนโบราณนั้นเล่าลือกันว่าใครที่ได้มากราบไหว้ขอพรจากพระเจ้าใหญ่ลือชัย หรือพระฤทธิ์ลือชัยองค์นี้นะครับแล้วจะได้รับความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้รับชัยชนะจากศัตรูหมู่มารเหมือนเจ้าเมืองที่ขอพรก่อนออกรบนะครับ มีอำนาจบารมีเป็นที่ยำเกรงชีวิตจะผ่านพ้นอุปสรรคนานาประการได้อย่างน่าอัศจรรย์เมื่อได้ดังสมหวังตั้งใจแล้วนะครับก็จะมีคนนั้นมาจ้าง หมอลำมาแสดงเพื่อทำการ ถวายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีจะมีหมอลำหลายคณะ มากกว่าเดือนอื่นเป็นพิเศษนะครับมาแสดงแก้บนที่นี่นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของวัดอำนาจ ผลิตลือชัย ตอนนี้ก็ได้มีการสร้างพญานาคล้อมรอบ องค์อุโบสถไว้นะครับ พญานาคที่ล้อมรอบอุโบสถก็สื่อถึงว่าพญานาคนั้นเป็น สัตว์ในตำนานนะครับที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา นะครับ มีความเลื่อมใสศรัทธา มายาวนานนะครับ แต่ว่า เขายังไม่สามารถบวชได้ต้อง อาศัยความเพียรอาศัยบารมีนะครับ ที่จะทำให้เขาบวชได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่หัวใจมีตีน Ontheway นำมาฝากเพื่อนๆมิตรรัก แฟนชม ในคลิปนี้นะครับ การเดินทางไปที่วัดอำนาจก็เดินทางไปตามถนนชยางกูลหมายเลข 212 นะครับ ห่างจากอำเภอเมืองอำนาจเจริญประมาณ 18-20 กิโลเมตรได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้จะต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้พร้อมกับบรรยากาศท้ายคลิป วัดอำนาจสวยๆนะครับ สวัสดีครับ